คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เอื้อนไก่ใต้น้ำแตกใส่มันวุ้นเส้นน้ำบ่นี่ พี่น้องน้ำที่สี่มาลุ้นน้ำกัน
ฟดอัวๆแล้ว
คนลงลวงเลยพี่น้องเอ้ย
เพราะมันเปื่อยคักแล้วติ
เนาะ อ๋อ
คือเป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยหอมบัดนี้หอมใบหูดอืม
อือหือ จ้า หวัดดีตอน สี่ห้าโมงเช้าเด้อพี่น้อง กินง่ายแล้ว เมตู่กับพญรุ่นอันนี้เมตู่แจ้ฟืนมาอั่นกองไว้พญรุ่นตัดให้ไม้อันอยู่ค่ายแห้ง แล้วว่าเมตู่ดังฟืนเปียงแล้วก็เลยตัดให้แหมพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเล่าเฮ็ดอีหยังโป๊กโป๊กอยู่ทางพุ่น
อ่ะบ่าวปุ้ยก็ขอขันรายการจะข้าวเด้อพี่น้องเลยนี่ครับแจ่วปลาร้าสูตรแมงดาของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆครับคุยจั่วเลย นี่ครับพี่น้อง หอมไม่ห่วยครับ อืม อืม หอมเจียวแมงดารสชาติบ้านเฮาเลยพี่น้องเลยสุดยอดเลยครับใส่แมงดาของแท้เด้อพี่น้องมีปีกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับแซ่บเพียงกระปุกห้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องบ่แพงครับสั่งจองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจครับแอดไลน์ครับ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม หรือสั่งได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อครับ
อันนี้กองอยู่นี่ก็บ่แม่นแนวอื่นไกลดอก โอ่งแตก พอรุ่นซื้อโอ่งมาว่าสิมาไว้ถ้าเลี้ยงปลาเข็ง มาตั้งใส่น้ำไว้แตกปุ๊โลดพี่น้องเอ้ยเสียงสนั่นพันพื้น นี่มันบ่หมัดมันเป็นจังไดบ่ อันนี้ก็ แตกแล้วก็ทุบยากก็เลยพอรุ่นก็
ถูกบ่
ทุบป้องป้องอยู่พี่ นี่เหลือหน่วยนี่ เอามาไว้คู่กันหน่วยหนึ่งมันแตก ใครตัวคนบ่มาอยู่ใกล้ อันคนมาอยู่ใกล้ก็สิอันตรายอยู่เพิ่งอันมันเพียงพางออกโอ้ยเสียงปันระเบิดโลดพี่น้อง <laughs>
สวัสดีครับวัยรุ่นครับ ฮ้อนเอาเอาของดีคือฝนที่ตกนี่ล่ะ
ใกล้แล้วไปละเฒ่า
ก็เลยอัน พากันเก็บ โอ่งแตกก็มีตู้ก็เลยทำความสะอาด สิแก๊ดแจงแต่งให้มันแปลนขึ้นเพราะว่าช่วงหน้าฝนมาแล้วมันสิไปยากมายาก สัตว์สาวาสิ่งงูเหี่ยวเกี่ยวขอสิมี ก็เลยสิคอยทำความสะอาดจังกองไม้กองฟืนมันนั่นล่ะ
ข่อยอัน ข่อยเอาไปไว้ใกล้หมดแล้วฟืนข่อยได้หลายเติบแล้ว
ถ้าได้จัด
จัดบ่ทันแล้ว
ซึ่งสิได้เตรียมฟืนเตรียมหยังไว้เวลาฝนตกก็สิ มีฟืนใส่แล้วก็สิได้ หาสังสีขอบไว้ นี่ล่ะเหลือบ่หลายดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นหนึ่งเตี๋ย
เก็บก็มีตัวก็เลยว่าอยากนำเสนอให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่า
เดี๋ยวแผ่น เบิ่ง
โอ้ยไปในน้องไปรุ่นกันมีตัวมื้อนี้คือบ่เห็น
โอ้ยไข่อยู่นอเถามันแตกมันบ่เด่นมาถึงองค์หน่วยนี้
ห่วยจังได๋เอาไข่เขามาแตกในวางซั่น
มันบ่เด่นมาถึงหน่วยนี้เฮาอีกแหม
เจ้
อันเด่นมาถึงหน่วยนี้อีกช่วยเลย
เราคงแตกอยู่ว่าไข่อยู่ตัวนี้ เงินปันโทษทานเลย
นี่ อันต้น
ใครอยู่มันแตกมันไหวอยู่
วาลมีนี่ก็ปลูกไว้ใกล้โอ่ง บ่หดก็สิซ้ำว่าเด้เนาะพี่รุ่นเนาะ
โอ้ย
<laughs> บ่หันกอกมันมาทางนี้เนาะเปิดใส่เลย
ไม่ยากคอยเปิดใส่
เอาเดี๋ยวเมตู่กับพี่รุ่นซอยกันก่อนเด้อจ้ะ
ช่วงนี้มันหนาฝนอยู่มันก็บ่ปานใด สิทำความสะอาดน้ำขอนไม้ขอนหยังนี่ล่ะเฮ็ดให้มันเปลี่ยนขึ้น น้ำมุ้ย จึงเบิ่งว่า จัดไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง
หกหลายเนาะพี่รุ่น น้ำเย็น หาหยังน้ำเย็น
ดูนี่ตัวลองดู
น้ำเย็นกับ
เยี่ย มันเย็นมาซอยพอที่เดี๋ยวเบิ่ง
เนี่ยมาเป็นมาหาหนู มาเลาะหาหนู
กาแฟใส่
นั่นเด้ปล่อยเว้า
โอ้ยนี่สิโอ้ยพอวันที่หลาไปใส่เนาะ
<laughs> เอ้ย
หาหนูติลูก
กาแฟกับเพิ่นกับบ่ค่อยมีแห้งเด้พี่น้อง
โอ้มันก็ตัด
นี่ หม่องเพิ่นเป็นนั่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 น
เอาเป็นไรหนูติ
เจ้าข้ามเบิ่งมันมันเป็นอันแล้วแล้วแต่เพิ่นรุ่น
มามาลูกมา แม่นเป็นซีด
มันสิเป็นซีดคือคนล่ะเนาะแต่เดี๋ยวตนเนาะ
เรียกว่า สิพาไปหาหมออยู่ จักมือก่อน
กาแฟกาแฟ บ่หาดอกอีหล่ะ
มาลูกมามา
ฮะ
ไป
แม่ตู่สิพาพี่น้องมาเบิ่ง แม่ตู่ไปก้นเอาต้นอยู่ข้างสาเบ้าปุ๋ยมาปลูก อืม
เป็นโฮมเลย ปีหน้าก็จะเป็นโฮมใหญ่ดอกไม่ตู้
แตกแหนงออกหลายต้นพุ่นวันมื้อปีหน้าสิได้อยู่ห่มมันอยู่ดอกเนาะพี่รุ่น
แม่นพอได้เรียน
เออ
โฮมใหญ่ขึ้นมาพอได้จอด
แม่น
รถจอดหยังไปสลัดจอดรถมอไซค์รถหยังไปสลัดอยู่พุ่นมันก็
รถ แม่นรถมา บ่ได้มีห่มเนี่ย
เที่ยวออกเที่ยวเข้า
บ่มีห่มจอดรถอยู่ใหญ่เร็วอยู่
โอ้ยฮ้อน แม่น
เดี๋ยวนี้ตัวสุดท้ายแล้วบ่แม่นติเฮา กองไว้ คันบ่มาถอนไว้จังซี่ก็โอ้หก
ไม่มีที่ไปที่มา
มาลากจากใจย่างก็ลำบากเนาะจะว่าบ่
แม่นมันก็สินั่นบ่ได้
เพราะว่ามันหยังตัวหยังแน่พี่น้อง
ตัดหญ้าก็บ่ได้
กำลังเมียนหาตัดหญ้าตัดหนูออก
เพราะมันได้เปลี่ยน ทำความสะอาด หน่อย
สั่งบ่มีผู้มาซื้อเป็นของห้างเนาะพี่รุ่น
ว้ายโอ่งแตกโอ้ย
<laughs> แค่ได้หนักดีแท้
โอ้ย
<laughs> จักแล้ว
มันยังก็อยู่
<laughs> แต่ตั้งแต่ถุงปูนเพิ่นก็บ่ซื้อแล้วสมัยนี้พี่รุ่น
แม่นที่กี่ทุกปูนบนซื้อเด้
แม่นแต่กี้ถุงปูนขายได้
มือนี่บ่เอาแล้วทุกปูนนี่วะ
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ย ไปขนมากองไว้จัก
เป็นเหล็กเป็นโลหะเป็น
แม่นยามใดจังสิได้เอาไปทิ่ม
สังกะสีเป็นกระดาษกระดาษทุกมือนี่มันก็บ่เป็นราคา
มันหกหลาย
ลำบากอยู่
เป็น
ของเก่าบ่มีคนใครเลาะคือเก่าซุมือพี่น้อง แล้วแล้ว
เดี๋ยวเราไปพักผ่อนก่อนเฒ่าเฮา
สมัยกินน้ำกินทากัน
อัน สิได้หยังกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายละเฮาพี่รุ่น
ลุยกันอีก จักจึงว่าเถาะ
จักจังว่ากันเนาะ
จึงว่าหิวกัน
เฮ็ดเวียกก่อน
หิวกันหามันได้แซ่บ
อ่า วางเลย สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า เฮ้ยตากล้องก็บ่ปากไว้พี่น้อง สวัสดีจ้าแม่น้องไผจ้า
นี่พี่น้อง
อย่าเฝ้าพี่น้อง <laughs> ได้เบิ่งนะ
ข่าตะไคร้ หัวหอม
อาสิเฮ็ดหยังหูเลี้ยงไปหูเลี้ยงไปเพิ่นสิเฮ็ดหยังให้เพิ่นเบิ่ง
ใบมะกรูด กระเทียมจ้ะ เสียดไก่ใต้น้ำพะนะพี่น้อง
เดี๋ยวใกล้ใต้น้ำ
พูน ลุงรุ่นกำลังคั่วไก่อยู่ มากินไก่ใต้น้ำนำกันเด้อพี่น้อง
เห็นเนี่ยกินพี่น้อง ไก่เถอะไง ตัวใหญ่ๆงามๆเป่งๆนี่ละ เสียดไก่ใต้น้ำสู้กินครับ ตัดหญ้าก็มีตู้แก่เศษที่ปิดที่ปีออกไว้พี่ว่าสิได้ทำความสะอาดมัน เด้อเพชรครับสมองสุบ้านหรอครับ ล้างไม้ล้างมือเตรียมไว้รถบุโดนดอกผุ่นทีมงานกำลังจัด แต่งหอม ข่าตะไคร้อยู่ทางบุญละแม่นไฟแม่นไฟ กำลังเตรียมอยู่เดี๋ยวไปรุ่นฝักเถียดตอนนี้ไงยังสิละ ยังไง สนุกกินเนี่ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สิตำเครื่อง
<laughs> เดี๋ยวยังแม่น้องไปมื้อนี้
ตำเครื่องเด้อพี่น้อง มีข่า
ตำเครื่อง
ตำเครื่องไว้ทานลุงรุ่น
อาสิเฮ็ดไก่หยัง
ไก่ใต้น้ำพะนะ
ไก่ใต้น้ำว่าซั่นติลงรุ่นว่า <laughs> มีหยังแหน่เครื่องเฮา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
หอมกระเทียมอ๋อ
กระเทียม หอมแดง พริกแห้งจ้ะ
แห้งหอมแดง
พริกแห้งพ่อแอดแม่นั่นเด้อพี่
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เดี๋ยวแม่น้องไปตำเครื่องกันเด้อพี่น้อง
ตำเครื่อง
พี่น้อง แม่น้องไฟตำเครื่อง
ถ้าตำก็หอมแล้ว
หอมห่วยๆ
หอมแล้วพี่
แล้วไปนอกไก่ ข้างนั้น
ไปแล้วไปลุงรุ่น เครื่องแล้วแล้ว
ต้องแล้ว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 พี่น้องตำทั้งเทิงบ่ได้คกสิ
ย่านโต๊ะพังพี่เนาะ
คกสิตก
ย่านโต๊ะพัง
เอาเดี๋ยวไปลงรุ่นนะมามา เดี๋ยวไปพยรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
โอ้ไก่นี่
ตอนนี้ใหญ่เลยมื้อนี้
พยรุ่นคั่วให้
เรียบร้อยแล้วเอาไปปรุงไปแต่งเลยแม่น้องไผเฮ็ด
แม่น้องไฟปรุงกันเด้อพี่น้องพยรุ่นคั่วเรียบร้อยแล้ว
ล้างไม้ล้างมือกัน
สาม เอาพอคั่ว
นะครับ
<laughs> พอคั่วก็มาพี่น้องสิว่า
คลุกแล้วจะลงหม้อติเอา
เอาน้องไอ้เคยเฮ็ดเฮ็ดให้หมูกินกันนะพี่น้อง
ป้าก็บ่ฮู้แล้ว
เคยเฮ็ดแต่ให้อัน หมูกินอยู่ในบ้านมื้อนี้ออกมาเฮ็ดให้แม่กินเบิ่งกันนะ คือบ่พี่น้อง <laughs> สิคือบ่
บ่คั่วใหม่เด้อพี่น้อง คือเขาเคยเฮ็ดกินเนาะ
แต่ว่าก็เฮ็ดกินเฮ็ดกินประจำแหละอยู่ในบ้าน
คนหนุ่ม เฮ็ด
แต่ว่าหั้งบ่ออกมาเฮ็ดให้แม่กิน
ใส่ถุงมือบ่ ใส่ถุงมือบ่
ใส่ถุงมือพุ่นติ
จักแล้ว อืม
เอาหยังแน่
ออกมาแล้ว
มาสิมาอั่นคั่วไก่โดยเฉพาะอยู่ไสน้อ
รสดีเด้อพี่น้องรสดี
รสดี รสดีนะพี่น้อง
บ่แม่นรสห่าง
<laughs> รสดี
นี่แม่บักละ
ถุงมือบ่
ถุงมือบ่ถุงมือไหม
ถุงมือโอ้สิได้เจ็บใส่ถุงมือพุ่นเนาะ
เอา
เอาใส่มันครบ เต็มชุดสูตรเอ้ยประตูซื้อมาไว้ให้ครบเคียงพี่น้อง
ป้า ป้าสิไปนั่งขายกินเด้อ
อืม แหมบัดเนี่ย
เอาก็ปรุงใส่กันแหมเออปรุงใส่กันนะ
คือสำบายแต่เนาะ มันคือสิเนียงได้เนาะเนี่ย
เออปรุงใส่กัน
อะ หลานว่าแต่หลานลืมหยังว่าสิเฮ็ดหยังแต่ <laughs> ซอยนี่แม่ ขาดหยังแน่
ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแม่ครัวฮ้อน
หยังแน่เกลือ
เกลือเด้อพี่น้องอ่ะ
นี่เนาะ
เติมใส่กัน
เกลือ อืม รสดีใส่แล้วชูรส
ชูรสบัด
อืม น้องไฟไปใส่ก็บ่ไปเฮ็ดใส่หมู่
พี่น้อง ปลาจ้ะ
ปลา
ปลาแดกเขาใส่ไว้ ฮะเกลือ เอามันใส่ปลาแดก
บ่ใส่
เอาบัดนี้คน
คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เอื้อนไก่ใต้น้ำแต่ใส่มันวุ้นเส้นนำบ่นี่ อ้าวบ่มีติ บ่มีก็บ่ใส่เนาะพี่น้อง แต่พอมีนี่
จักแล้วเด้อพี่น้อง แม่น้องไปก็บ่เคยเฮ็ดไก่ใต้น้ำ
<laughs> น้องไอ้ตัวก็เฮ็ดแหม บ่มีวุ้นเส้นได้บ่น้องไอ้
บ่รู้แล้ว
อืม
ใส่หยังแหน่ใส่
มันมีวุ้นเส้นนำซะติ เลยไปเฮ็ดแต่สู่หมู่กินเด้อพี่น้อง มื้อนี้เลยออกมาเฮ็ดสู่ แม่กินเบิ่ง
อืม เก็บ
เชฟ คลุกให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวจังเบิ่งอีกเด้อพี่น้อง เอา ไปจิตลืมน้ำกระเทียมดองพะนะน้องไอ้บ่า
เอาเตี้ย
<laughs> เอามันมีบ่ล่ะ น้องไอ้บ่ได้ครบสูตรอยู่พุ่นเด้อ ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ แม่ก็บ่เคยเฮ็ดก็สิบ่ได้เตรียมไว้แล้วเอามันยังบ่ บ่ยังก็ เอาหยังเอาน้ำตาลติน้องไอ้
เอาหยังใส่
เอาหยังเอาหยังแทน
แต่เก่าคือบ่ขาด
เอาเดี๋ยวเด้อพี่น้อง <laughs> หาเครื่องตีครบกันพี่น้องวันนี้ได้แล้วกระเทียม
น้ำกระเทียมดอง
แม่น้องไปไปซื้อมาให้หลานว่าบ่ครบเครื่อง เอา
เมา
สาม
สาม
โหดเนาะ
ทัพพีพ่อ
ตะพี่พ่อติน้องนุ่น
แม่นประมาณนี้แหละสามทัพพีนี่แหละ
เอาน้องไปสวัสดีละติลูก
โอ้ยลืมตัว
สวัสดีค่ะคุณน้องไผ่ค่ะ
<laughs> ลืมลืมมาเบิ่งไอ้เฮ็ด เบิ่งไว้เบิ่งไว้เดี๋ยวไอ้สิเฮ็ดสู่กิน
เอาหัวเอาหัวกระเทียมมาใส่เลยติด
อืม
เบิ่งไว้ยามนั้นเฮ็ดสู่แม่กิน
เฮ็ด
เฮ็ดเป็นว่าวะติ
เฮ็ดสู่แม่กินยันตัวยามนั้นเนาะ
อืม
ใส่กระเทียม
เป็นบ่าวแล้วก็ต้องเฮ็ดอะ
เรียบร้อยก็ดีเกิดว่าบ่เด้อกินข้าวนี่ไข่อยู่เด้เดี๋ยวนี้
บ่าว ไปเฮ็ดสู่อันอันให้แต่ผู้สาวกินบ่ได้เด้แม่นบ่
ขี้เด็ดว่า
เฮ็ดให้แม่กินนำ
ฮึ เฮ็ดสู้ผู้สาวกินดีโพดว่าติ
บ่ได้สู่ผู้สาวกินบ่เฮ็ดดีโพดเด้อ
หยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยบ่น่ะเอาไว้
อ่าใส่น้ำปลาแดกน้ำติลงนุ่นโอ
เอา ผมมีอะไรใส่มันนั่นล่ะ
้ เอาอันใดสิแซ่บ
แต่ก็มันมันสิหอมกลมกล่อมดีไหม
อันใดสิแซ่บใส่นั่นติ
แม่น ไก่ใต้น้ำ
อัน อันนี้มันยังลงรุ่นเนี่ย
นี่เส้นไปทานใส่
อ่ะอันนี้ไหม
นี่ละชุดมัน
ชุดอ่ะอ๋อเอาไก่ใส่ใส่ละที่ไหน
แมน ห่วยใส่ตัวล่างคนละใส่ตัวเทิงใหม่ตัวรถลงไป
ดี <laughs> มาจังตีมาเดี๋ยวไก่ใส่ทั้งทั้งแหม
รถดีใส่เราไปนี่
เออไงบ่เคยเฮ็ดพี่น้อง
อุปกรณ์ เอา
เอาเอาไก่ใส่รางติที่น่ะ
ครบแล้วรสดีใส่แล้วเด้อ
เทลงหม้อเลย
ใส่ครบแล้วเอาพี่นี่มัน
เอาออก
พี่น้องเอาเฮ็ดบ่ซุ่ม
ครบเคียงแล้วอ่ะ
พร้อมกันพร้อมเพียงแห้งหนากันไปนี่ละ
<laughs> พร้อมเพรียงเฮ็ดช่วยกันเอาลูก
ฝึกฝึกให้เด็กน้อยเฮ็ด ต่อไป
หืม
เอาจับหม้อไว้
ต่อไปเฮาก็ติดนางถ่ากินเนาะ
โอ้ยหม้อหูบ่ดี
เอาเป็นหยัง นี่ล่ะต้มได้คือกันไปนู่น
เอา เขาเฮ็ดเป็นโพดเด้แต่ว่าเขาอืม
หังไปเฮ็ดซื่อๆ
ว่าให้เขาเห็นเขาเฮ็ดอยู่หม่อง
นี่ละที่เด็ดที่เด็ด
เฮ็ดสู่ผู้สาวกิน ลองฝีมือ
ก็ยังว่าเฮ็ดสู่ผู้สาวกินเฮ็ดดีโพดพี่น้อง
น้องไฟถือขาใหญ่ๆขาเดียวอยู่เลยเหรอ
ลองเบิ่งเด้อ
อืม
คิดว่า
มาลองฝีมือน้องไอ้น้ำหมู
อ้าวเราสำนี โอ้หอม
แม่ตู่เด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ มื้อนี้เลยสิมาเฮ็ดสู่แม่สู่ลุงกินสู่ป้ากิน
หมอบ่มีหู ลอกเบิ่งมาติ
อันนี้ห้อยบ่เนี่ยเอา
พี่น้อง
ใส่ห้อยห้อยห้อยเอาเลียดมาใส่แล้วเลียด
ว่าสิได้รสใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาเลียดมาไป
อยู่ไสน้องไผ
เอาเลือดเลือดแต่บัดนี้
เอาสำนีละแม่น
อ๋อ
นี่ก่อน เดี๋ยวมาไปสู่ยืมตะพี่นะ
เอา โอ้ยพี่น้อง
ย่านบ่หอม
โอ้ย
<laughs> มื้อนี้ก็สิแซ่บคักอยู่ดอก
พอเพียงแห้งหนากันนี่เกิน
เออย่านบ่หอม
<laughs> ไอ้เฮ็ดนำกันเบิดเฮียนแล้วโลด
กินแล้วเราก็ไปค้นไม้ซอยลุงแล้วบัดนี้ลองเมืองแล้วเด็กน้อยมื้อนี้
เอา
น้องไผว่าเมนเมนู
กินแล้วต้องมีเวียกเด้
แม่น
หยังก็กินได้หมดปะนะว่าแต่เป็นไก่
มา มา
อ๋อน้องไฟอ่ะน้องไฟว่าเฮ็ดเมนูหยังกินได้หมด
โอ้ยก็บอกถือโคตรดิ
ขอให้เป็นไก่เพิ่นน่ะเว้าเว้าง่าย
เอาน้ำมาหยอดจักน้อยไปนี่
เนาะเอาน้ำ
<laughs> น้ำหยอดติ
แม่น
น้ำนั่นตั้งทางเทิงติบ่ล่ะ
อ๋อ
แม่นน้ำนั่นตั้งทึ่ง
เอาน้ำหยอดพร้อม
เอาน้ำมาหยอดจักน้อยในไม่ตัว
อืม
เนาะ
พี่น้องมื้อนี้แต่ว่าสิว่าฝีมือฝีมือไผเด้อแสดงว่า
นี่ละน้ำล้างหม้อเนี่ย
อันร่วมมิตร
เอาละทีนี้
พอไป
อ้าว
พอแล้วเจ้
ใส่กัน
อีกเอาอีกว่าน้ำ
อีกน้อยบ่กันอีกน้อยก็ดีคือกันล่ะเพราะว่ามันสิได้เปื่อยๆหน่อยเพราะมันสิได้จักน้อยก็ถือว่าได้สดไปน้ำจักน้อยนี่ล่ะ
อีกจักหน่อยก็ได้เด้
โอ้ได้สดน้ำน้ำก็ดีเด้เนาะ
แม่น
น้ำล้างหมอมจังแซ่บ
อืม
แม่นจังนัวเอาละไม่โต
อืม นัวนัวพี่น้อง มันเห็นไหนเอาอันนั่นขึ้นดิ
เดี๋ยวมาไอ้
เอาไปเตาก่อนติ
เอานี่ก็ได้
เอานี่เลยติลงเลย เอาน้ำใส่อีกติหน่อยน้ำใส่ทั้งครึ่ง
นั่งขังไปทั้งเทิง
เพื่อ
อันนี้เอายังปิดไปนี่ กระดาษชู่ๆเอาใส่มันก็น่ะน้องไอ้
กระดาษทิชชู่เอาใส่เลย
โอ้เฮ็ดจังสั่นติ
เอาน้ำมาแตะๆหมดละไปเอาน้ำมา
เอาน้ำลองไปเอาน้ำมาลูกเอาน้ำน้ำมาเอาคือเอามือไปขอบอยู่
หน่วยเสริม อมเอาติไว้เอาสวยๆเว้ยน้ำนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ ยบักหากกันเลย
บ่ สิมากรอบบ่ได้
โอ้ย
โอ้แตะ
ไปไว้ก็กด
ผู้สาว
ๆไปเร็วโพดเว้ย
ใจง่ายครับโพดไป ว่าท่านไหนแล้วใส่อยู่ไปละ
เพราะมันชื้นๆชื้นๆนิดหน่อยเนี่ยเพราะมันบ่
เออ
อากาศมันบ่ออกมันจึงบ่ไหม้คันอากาศบ่ออกมันนี่โอ้ย
อืม ต้องบ่ให้อากาศออกสิ
แม่น
อืม มันสิพอดี
ไก่รุ่นนี้ก็ประมาณเนาะไอ้แตะๆลงจังหน่อย
เด้อพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บมื้อนี้
ประมาณจัก ชั่วโมงหนึ่งได้บ่นี่พ่อรุ่น
ไก่ใหญ่ก็ประมาณชั่วโมงหนึงนะแม่ตัวเพราะว่ามันสิ
ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
ได้เปื่อยๆ
มันจะได้เปื่อยติ
น้องไผ่ยังสิบ่ติดเขียวน้องไผ่แน่
<laughs>
เอา
นะบัดนี้เอาไปเตา เอา
วิธี
อ้อมอีกหน่อยกัน
พี่น้องวิธีหยังวิธี
เอา
เพื่อว่ามันมัน
อ้อมหม้อ
โอ้พยรุ่นมันสิพ่อบ่กระดาษทิชชู่อันเดียวอ่ะ
จังบ่อน พ่อพ่อพ่อไปตู้พ่อ
บ่หมด
เออ
เนี่ยพ่อแล้ว
แม่นบ่
โอ้พอแล้ว
นี่เดี๋ยวเฮ็ดให้มันเพื่อว่ามันบ่ให้อากาศมันออก บัดคันอากาศมันออกสังเกตบ่ดีแม่นมันสิไหม้
อ้อมใส่แล้ว อ้อมใส่แล้วบัดนี้เอาน้ำ
ข้างไว้นี่ละ
ใส่ติให้นี่น้ำใส่ให้มันเปียกโอ้
แม่นคันน้ำมันร้อนมันอุ่นก็ตักออก
ข้างเทิงแล้ว
อืม
ใกล้ไงก็ประมาณอยู่สี่เที่ยนี่คือสิได้อยู่ดอก
น้ำใส่อ่ะโอ้น้ำใส่สีเตีย
เปลี่ยนน้ำแม่น
เอาเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำข้างเทิงแล้ว
แม่น
เอาไปยังต้องไปเปลี่ยนน้ำลงนู่น
คันมันน้ำร้อน คันมันร้อนแล้วก็สิตักออกแล้วก็เอาน้ำเย็นมาใส่ใหม่
เอา <laughs> เอาแบ่งสั่นติ
ประมาณนี้ล่ะแม่น
เฮาบ่ลองเอาไข่ใส่บ่หาไข่สุกอะ
โอ้มันสิร้อนโพด
โอ้ไม่ได้มันก็ต้อง
อืม เอาไอ้เอาไป
เอา มาไปไป ไปสิเอา
พอดี
มันพอดีก็เตาก็แล้วลูก
นี่ละหมอ
เอา
ตั้งได้พอดีบ่
เออพอดีเลยี
พอด พอดีมับโอ้
หมอน้อยนี่เอาไว้นี่เลยจะเปียงเอาไข่
หมอหมอน้องไผ่เพิ่นได้แกะอันตาอยู่พี่น้อง
เออ เดี๋ยวเออเดี๋ยวประตูติแท่น
เอา
เอาเอา
ดอกนะ
เอาไว้ดีละโอ้เกี่ยวกันห้าเที่ยนี่ใกล้หน่อยเดี๋ยวก็สามตัวหมด
ว่า สีไว้ทางยุบใกล้ตลอดนะ
รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องว่าจะเป็นรสชาติได้บ่นี่ ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ตักแล้วน้ำน้ำมันเดือดเฮือให้มันเป็นซาหน่อย เพราะให้มันอัน ว่าท่านให้เดือดเด้อพี่น้อง ต้องให้ตักก่อนคือให้มันฮ้อน ฮ้อนแล้วก็ตักออก ต้องเปลี่ยนจากน้ำหน่อยจังพอกิน เอากูบ่บอกน้ำแม่นเห็น <laughs> พี่น้อง
เปลี่ยนจากน้ำหม้อสิไหม้ก่อนละ ฮะ
เอาจักน้ำจังสิ
ที่น้ำเนี่ยที่น้
ตีน้ำเอ้ยก็บอกซำนั้นก็ได้พี่น้อง แม่บอกน้ำก็สิบ่บอก โอ้ย บอกซื่อๆก็สิอยากอายอัน
ำแม่น้องไผบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้อง
พี่น้อง
สูตรนี้
อันแม่น้องไผไปพูดตามเครื่องให้แถมลืมหยังก่อนน้องไอ้ว่าลืมอันอันใส่พริกไทยบ่ล่ะพะนะเอาจักแล้วซั่นดอกบ่เฮ็ดเลย
ลืมพริกไทย
บ่เคยเฮ็ดเนาะพี่น้อง เลยบ่ได้ใส่พริกไทย บัดนี้เอาน้ำออกบัดนี้เอาน้ำเย็นใส่ติบัดนี้ เอาน้ำเย็น
เอาน้ำหนึ่งแล้ว
น้ำหนึ่งสี่น้ำสิพอกิน
ใส่
เอา เอาอันนั้น เอาน้ำออกแล้วก็น้ำใส่ไม้เด้อพี่น้อง สี่น้ำสี่น้ำก็ได้กินนะ แล้วก็รอให้เดือดอีกก่อนพี่น้องบัดนี้จังเอาออกเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนว่าครบสี่น้ำ สี่น้ำก็จังสิสุกพอดีมาหน่อย พี่น้องน้ำที่สี่มาลุ้นนับกัน
อ่า
โอ
ฝนอ้วๆแล้ว
โอ้้ยปวดลงลวงแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะมันเปื่อยคักแล้วติ
ว่า
ไปแล้วซื้อใส่
นี่ที่เด็ดเอาลงได้เลยบ่นี่เส้น
เอาลงได้ไป
เห็นพี่น้องเส้น
เส้น
เอา
ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง
เอาน้ำตั้งอีกดิเอาน้ำตั้งอีกสิลุงเอานี่คนเนี่ยน่ะ
อืมตั้งเลยบ่นี่ ตัวเล็กตัวเล็กบาดเนี่ย
คนอยู่บ่
คนตัวมันสิน้ำ
คนลงจะน้อยพ่อหมอหมอบลงจะน้อยกับพ่อดอก เอาละสำนันเราไม่ต้องคนก็ได้เอาสำนันเอา
เอ้า
เดี๋ยวหมอลงไปเดี๋ยวก็
ไอ้ลงใส่ตี
อยู่ไปช่วยลงปันลวกพักผมละ เอาบัดนี้บ่โดนดอกพี่น้องถ้าเข้าเดียว
แล้วก็ได้กิน
น้ำซีซีแล้ว
ได้ก็ถอยออกตัวลง
<laughs> โอ
ยากจัง้
ยบุญดูพี่น้องเอ้ย
น้อง
คนลวงลวงแล้วเอาเอาเอาวงไอ้ ไป
ปองปองปอง
วงผู้ละไปเทผู้ละเฮา จับดีๆเด้อมันฮ้อน
ดีๆได้ยังกระดาษ
ไฟนี่บ่ต้องห่วง
ให้กระดาษเลือกไปค่อยๆ
ไป ไปเทพี่น้องเอ้ยแบบนี้
โอ
โอ้้
พี่น้อง
หอมแห้ง
ป
คือเป็นตาแซ่บ
นี่
าด
แท้
โอ้ยหอมบัดนี้หอมใบหูดอืม
หอมบ่หอมบ่พี่น้องหอมบ่
เสียงจะไปหนองไฟเลยเฮา
แม
หอม
เอ่ อ
น
ปวดพะโลขาวหดตุนยุนตุนยินเนี่ยพี่น้อง
ปัดปัดปัด พี่น้อง
สี่มือดู
ฮะ
แม่น้อยสี่มือนะ
ซิมติ
แม่นจางเข้มบ่ ถ้ามันจางก็เฮาเดี๋ยวน้ำปลาเพิ่ม จังหน่อย เป็นเด้
อืมแซ่บ
แซ
พอ่ดี
บติที่ ฝีมือแม่น้องไฟกับแม่
แซ่บพี่น้องแซ่บครับ
กับอันน้องไอ้ติ
ฝีมือน้องไอ้
อืม
ฝีมือ เสียว่าไปละเหรอ
มาเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับได้เวลาแล้วเด้บัดนี้แซ่บๆเหมือนกันครับ
ว่าไปละเหรอ มาลูกเจ้าของก็ต่อฝีมือน้อง
อืมโอ้ยเจนเสียบปานนี้เตี้ย
ฝีมือน้องไอ้กันแซ่บปะนี้
กันไว้เข้มของแม่น้องไฟเอา
กันว่าแซ่บของแม่น้องไผ่
ตี
กันแซ่บของน้องไอ้พี่น้อง
มาบอกแต่เลือดตนเอง
แม่น้องไผบ่เคยเฮ็ดไก่ใต้น้ำเลยเทื่อพี่น้อง
อืม ก็เลยร้านเฮ็ดสู้กิน
เคยแต่นึ่ง
อืมคันหนึ่งถนัดมากติ
กับอ่อมกับแจง
แซ่บค่ะ
ไปเอาลงไปแม่น้องไฟกำลังเฮ็ดเจียวอยู่
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเลยพี่น้อง
แจ่ว
อืมแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บบ่เด้อว่าติ
ครับไป
กินอยู่เทั้งเถียงแล้วมื้อนี้มันแดดร้อนพี่น้องเอ้ยแดดคักแดดเนี่ย แดดพะโลพะงานอีหลีมื้อนี้ไปไสบ่ได้ นี่ล่ะที่เด็ดมื้อนี้แซ่บๆกันกินข้าวสวยกันเด้อแฟนครับ สุหมองสุบ่ล่ะครับ ขึ้นมาลงย่องย่างติ
เอาขึ้นขึ้นมาให้แหน่น้องไผป๊า
เป็นมาลุงยัง
อืม
ดโธ่
ไปบ่
โธ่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 เป็นตาแซ่บคักแต่ฝีมือไผล่ะฮะ
มึงแต่ละตอนมึงแต่ละตอน วัยรุ่นจัดตอนใหญ่ๆหนักๆมาเลยล่ะมื้อนี้
ทอดทอดทอด
มือไปแน่มันนี่
มาเด้อพี่น้องแฟนคลับ
พี่น้อง
พี่
สมองสุบอนล่ะ
ครบทุกคนครบ
ของน้องไผ่เหลียวเป็นคนเฮ็ดอ่ะน้อง
ครบ เอ
เออ
ไผ่
้ย
น้ำกันน้ำกัน
อืม
น้ำกันน้ำกัน
เนาะ พี่ กันเข้มเป็นของแม่น้องไผ่วะ
เอาอีพอกินน่ะ
กันแซ่บเป็นของน้องไอ้วะ
เจียบของน้องไง
เอาขึ้นทางพุ่นละพอ เอาแค่ข้างเอาแดงมา
เอา
อืม
เอา
แซ่บๆกันกินก็สวย
เอาเสียนน้ำเนี่ย
ฝ่ามันลือตื้อเท่ากันโอ้ก็เดียวกันช่วงสิตกอยู่เลย
ตับอยี่ใส่น่ะที่ไหน
ตอนนั้นอ่อนๆให้อี
อืม
พี่น้อง
พอเนี่ยแขวแล้วบ่มี
คือวางสั่น
ที่หาตับให้ฉันดอกตับอยี่ใส่นอ
มันน้องไผ่ไปเสี่ยงเลยติ
โอ้นอตับก็เสีย
บ่แม่นให้เด็กน้อยได้ให้ผู้
ว้าย
ให้ผู้เฒ่า
เฒ่าเออเสียนก็กินได้น้ำมันเอาเสียนน้ำ
หาเบิ่งหาเบิ่ง โอ้ยคือพ่อย่ำเบิ่ง ทิบเบิ่งอันนั้นนี่ย่ำดึกๆหิวเขาเบิ่งอย่างหนึ่ง
เนาะ
บ่วิดอัน ปลากระป๋องคือว่าล่ะ
กลมกล่อม
แซ่บที่แม่นแม่นอะไรว่า
แซ่บมาเด้อพี่น้อง
ไปกันเนี่ย
อืมคือวางสั่นได้ไข่แล้วบ่
ก็เด็ด ก็เด็ดเดียวเดียว
น่าพี่น้อง
อาหารจานเดียวบ่แม่นอาหารจานเดียวเด้ติ
เด้อพี่น้อง
น้องไผ่แบ่งเราอีกละ
แซ่บแซ่บ
กินกับพี่น้องเนี่ยเนาะพี่น้องเด้อพวกเนี้ย
อืม ครับบ่ติ
มันจะแซ่บครับอืม
อืม
แจ้งข้างเขานี่ลานห่มไม้กับปั้นเขาห่มกับปั้นไฟหล่นเนาะน้องไฟ เปื่อยแน่บ่หรอ น้องไฟ
เปื่อย
แซ่บ
แซ่บ
เอาบ่
คักพี่น้อง
เอาละโชว์เขาห่ม
อืมนั่นแหละคุย
ลงตอนไหนเนาะ
แซ่บอีหลีมัน
ถึงหน้าหน่อย
มาปุ๋ยก็มาแต่เด็ก
มื้อนั้นคาดบ้านเขาอยู่
ติดธุระ
ที่ตุลาบ้านเขา
บ้าปุ๋ย
แล้วพูดเสียงรถไถเฮ่ๆอยู่เด้อพี่น้อง
ไปหน้าเห็นเห็นอยู่ บ้านเจียงบินรถไฟบ้าปุ๋ย
ลงใส่นอกว่าติ
บ้านเขาซอยเบ้าสนอม เด้อพี่น้อง แซ่บ รสชาติพอดีบ่จางบ่เข้ม
ฝีมือ
น้องไอเฮ็ดปะนะ
เป็นเข้มยังเป็นของแม่ของไผ่ว่าติ นี่ไม่เอาละ ขาเดียวถึงโอ้ยสุดยอดตัวนี้หือ
เอาลองไปนะ
อ่านเลย ลุงนั่งอยู่กระจก
เส้นมันก็แซ่บ
เอาไว้ซื้อหนีบ่ได้เนาะไผ่นั่นละปะละแขนยาวอยู่
ยังคือ
จานไปจานมันเลย
ยังคือสี่ตัวเดียวไปจับบ่ได้คือ
อืมเปรี้ยวพอดีเนาะ
เปื่อยเลย
พอดี
เปื่อยดีครับ
กัดจานหนึ่งวันลงไป
อืม
เดี๋ยวไปจานข้าวก่อน
อืมบริจาคทั้งหมดเลย อ่าบริจาคสิ
เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวฝากน้ำลงไฟก็ไม่ได้อยู่
เขาไปห้าง เขาไปห้างอะไรนะ ลงไปเลย
จนมาปากก็เลยเก่า
เอากล้องไปนะยกไป
แม่ก็อยู่ไม่เก่าอยู่
ไม่ตัว เอาเด็กจานหนึ่งข้างหลัง
แล้ว
เอาในลูกเขา
ไม่ไปไปจิ
วันนี้พระท่านเราก็ได้
เอาเสียงนี้ก่อน รับ
กับเขา
กิน
มาเขามัน
เด้อบ่าวปุ๋ยก็แม่ว่ากิน
อุ้ยห้องเกินเนี่ย
บ้านเขาทวนทวนอยู่มัน
บ้านเขาเฮ่
ห้องเขาตัวนี้บ่
เฮ่อยู่
แล้วไปบ้านน้ำเปิ่นอยู่พี่น้องแล้วมันจะมีรถไถ
ซอยเบ้าถนอมเรียนงามหรือเบ้าถนอมปากแปรเหรอ ซอยกัน
อันนี้ไอ้ปอน ยำบ่ได้
บ่บ่
อืม
จับมาแล้ว
คนนี้รุ่นกินบ่ได้
อ่า
เรื่อง
ถึงไงมัน
อ่า
กันมีมีดหน่อยๆมาฝัน
คนมีคนทวงบ่ได้พะนะ
ฝันกินได้
อืมกันนั่นแหละ
อืม มันจองกินได้
เตี้ยไปหั่นกัน
อืม
กินนั่นล่ะ
นี่หน่อยๆบางๆ
หนังมันยำกรุบกรุบดีดีไหมตัว
เอ้า ข่อยว่ามันขาไก่บ่แม่นตัวนี้
หืม
เจียมดอง
หัวกระเทียม
หืม
โอ้
เทียมส้นมันกินกับผง
นั่นไงคือว่าจะกระเทียมไม่จริงครับ
ลืม
กระเทียมส้นเอามาหน่อยกระเทียมอ่ะ
อยู่ไสอะ
เอาตู้เย็นตัว
ในตู้เย็นเหรอเดี๋ยวเบิ่ง
ไม่สวย
กินกับอันน้ำ หู กับน้ำมันแซ่บนะ
อืมเดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเอ้ยอยากไป
สิบ่เอาอีกเสียที่เฮาคือนัวแต่ไผ
อืมแซ่บ
อืม
อีกแค่ตัว กินไปแล้วเดี๋ยวเดียวก่อน
มาที่เจือศูนย์ได้ ขนาดว่าบ่ใส่พริกไทยเดียวเนาะไป
อ่าเริ่มพริกไทยเลย แซ่บจังเนี่ย
สูตรนี้บ่ต้องหาแตะแก้วเลยเนาะ
เทียมส้น
เดี๋ยวพอดีพอดีขึ้นหยัง
เอานั่งนี่ตัวอย่าง เอาคนเดียว อืมกินได้
อืม บู
เอ้า
มันชิมนี่ก็ได้เนาะ
อยากไปดูสาวต้องว่าดิ นี่ตัว
มันตกมาเลยใจมันได้แล้วไป
มันตกสมบูรณ์มันเอาซื้อดอกเบิ่ง
ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วเนาะ
นั่น
แมงดากับบ่มาได้สิ มันสิตกมาแรง
ตกมาแรงไข่อยู่เลย ต้นตกทั้งลมทั้งฟ้าไม่เคยตกหรอก
แซ่บพี่น้อง
ก็แล้วไปขนไม้ซอยลุ่มกันแล้วบัดนี้เนาะ สองคนสองบ่าวนี่ขนไม้ซอยกัน จะได้ขอบคุณเด้อแฟนครับสุหมองสุบ้านแล้วครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
จ้า
คือที่มีความสุขพี่น้อง